ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับจูนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนั่งชินคังเซ็นไปเที่ยวกัน แต่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ ตอนนี้จูนอยู่ที่สถานีโตเกียว ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเพื่อรอขึ้นชินคังเซ็นกันนะคะ มาถึงแล้วนะคะ รถไฟชินคังเซ็นคากายากิที่จะพาเราไปเที่ยวในวันนี้ และสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปกันในวันนี้ก็คือเมืองคานาซาวะนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากๆเลยนะคะ เราสามารถมองเห็นฟูจิซังจากรถไฟที่เรานั่งไปด้วย สถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปในวันนี้นะคะ คือเมืองคานาซาวะ ซึ่งจะตั้งอยู่ในจังหวัดอิชิกาวะ เดินทางด้วยรถไฟชินคังเซ็นจากสถานีโตเกียวไปยังคานาซาวะจะใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะคะ มาถึงแล้วนะคะ เมืองคานาซาวะสถานที่ท่องเที่ยวของเราในวันนี้ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านหน้าสถานีกันนะคะ เมื่อเราเดินออกจากสถานีรถไฟไปด้านหน้า สิ่งแรกที่เราจะเห็นสะดุดตาอยู่ด้านหน้าเราเลยก็คือ โมเทนาชิโดม เป็นโดมที่สร้างด้วยเหล็กขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆเลยค่ะ และคอนเซปต์ในการสร้างโมเทนาชิโดมขึ้นมานี้นะคะ เนื่องจากคานาซาวะเป็นเมืองที่มีฝนและหิมะมาก จึงสร้างโดมขึ้นมาเปรียบเสมือนกับเป็นร่มกางต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือผู้มาเยือนเมืองนี้นั่นเองนะคะ และอีกจุดที่เป็นไฮไลท์ของสถานีนี้ก็คือประตูไม้ซึซึมิมง เป็นประตูไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งมีรูปทรงเหมือนกับกลองที่ใช้ในการแสดงดั้งเดิมของญี่ปุ่น อันนี้ก็คือจุดที่เป็นไฮไลท์นะคะ ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกัน และสถานีนี้นะคะ ยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน สิบสี่ สถานีที่สวยที่สุดในโลกอีกด้วย หากเพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยวก็อย่าลืมมาเก็บภาพเป็นที่ระลึกกันนะคะ การเที่ยวคานาซาวะครั้งนี้นะคะ เราจะเดินทางกันด้วยรถยนต์ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันก็ต้องไปรับรถกันก่อนนะคะ ซึ่งครั้งนี้ใช้บริการของ Toyota Rent a Car จะอยู่ใกล้ๆกับสถานีเลย และนี่ก็เป็นรถที่จะพาเราไปเที่ยวกันในทริปนี้นะคะ มาถึงแล้วนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวแรกของเราในวันนี้ ตลาดโอมิโจ ตลาดโอมิโจนะคะ เป็นตลาดสดที่ใหญ่และเก่าแก่ของเมืองคานาซาวะ เมืองคานาซาวะเป็นเมืองที่ติดทะเลนะคะ เพราะฉะนั้นจะขึ้นชื่อในเรื่องอาหารทะเลสด และตลาดแห่งนี้ก็จะมีอาหารทะเลสดให้เราเลือกมากมายนะคะ โซนนี้จะเป็นผักก็มีให้เราเลือกมากมายเช่นกันนะคะ ไข่ปลาก็มีนะคะ ข้างๆกันจะเป็นเชียวคาระ ซึ่งคนญี่ปุ่นมักจะทานเป็นกับแกล้มคู่กับเหล้า อาหารทะเลที่นี่คือสดมากๆเลยนะคะ บางร้านก็คือยืนทานสดๆหน้าร้านได้เลย หรือบางร้านก็จะเป็นแบบปิ้งย่าง แล้วก็สามารถยืนทานหน้าร้านก็มี โซนนี้จะเป็นปูนะคะ ซึ่งจะมีหลากหลายชนิดให้เราเลือกเลย และรับรองว่าที่นี่คือสดมากๆ เพราะว่าตอนที่ถ่ายนะคะ ปูยังดิ้นๆอยู่เลย และเมื่อเรามาถึงที่นี่นะคะ สิ่งที่เราจะพลาดไม่ได้เลยก็คือไคเซ็นด้งนั่นเอง ซึ่งร้านที่จูนจะแนะนำในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าอิโนยะ ร้านนี้เลยค่ะ ตอนที่มาถึงคือคนต่อคิวเยอะมาก ร้านนี้นะคะ ได้คะแนนในเว็บทาเบโรกุที่ สามจุดสี่เก้า เลยทีเดียว จะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวลองไปชิมกันค่ะ รอประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ได้มาแล้วเมนูที่เราสั่งไป ซึ่งจะเป็นเมนูแนะนำของทางร้าน จะรวมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันนะคะ ส่วนด้านบนจะเสิร์ฟมาพร้อมกับทองคำเปลว คือขอบอกว่าอาหารที่นี่สดและอร่อยมาก ร้านนี้จะเสิร์ฟมาพร้อมกับมิโซชิรุซุปนะคะ เป็นอีกร้านที่แนะนำนะคะ หากใครได้มาเที่ยวแถวนี้ ลองมาทานกันดูนะคะ และร้านถัดไปที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือร้านนี้เลยค่ะ ไดยามอนด์ ซึ่งมีคนต่อคิวเยอะมาก เป็นร้านขายโคโรเกะนะคะ จะเป็น เอ่อ มันบดชุบแป้งทอด ซึ่งจะมีหลากหลายไส้ให้เราเลือกเลย เดี๋ยวเราแอบส่องกันนะคะว่าคนที่เข้าคิวเขาซื้อเป็นเมนูอะไรกัน เหมือนเมนูแนะนำของทางร้านจะเป็นคาเรปัง ซึ่งจะเป็นขนมปังทอดไส้แกงกะหรี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเลือกไปอีกสองอย่าง ก็คือเลือกเป็นเอบิครีมโคโรเกะกับคานิโคโรเกะ จะเป็นมันบดไส้ครีมกุ้งกับมันบดไส้ปูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคาเรปังขนมปังทอดไส้แกงกะหรี่ จากที่ลองชิมดูนะคะ แนะนำเป็นเอเบะครีมโคโรเกะ มันบดทอดไส้ครีมกุ้งนะคะ อันนี้เลย กับอันนี้เลยคาเรปัง ขนมปังทอดไส้แกงกะหรี่ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบทานโคโรเกะก็ลองแวะมาชิมกันนะคะ ถัดไปนะคะจะพาเพื่อนๆไปทานของหวานตบท้ายกันกับร้านนี้เลย คานาซาวะพุดดิ้งเท ร้านนี้เป็นร้านที่ขายพุดดิ้งโดยเฉพาะนะคะ จูนเลือกเป็นคานาซาวะพุดดิ้ง อันนี้จะเป็น original นะคะ แล้วก็ยูเซนพุดดิ้ง จะเป็นพุดดิ้งที่ท็อปปิ้งด้วยผลไม้ เราสามารถนั่งทานที่ร้านได้ด้วยนะคะ แต่ว่าจูนเลือกซื้อกลับบ้านเพราะว่าเราจะต้องไปสถานที่เที่ยวถัดไปกัน ได้มาแล้วนะคะ พุดดิ้งที่เราซื้อมาอันนี้จะเป็น original ตัวเนื้อพุดดิ้งคือนุ่มหอมหวานกำลังดีอร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นพุดดิ้งที่ด้านบน on top ด้วยผลไม้นะคะ ด้านล่างเหมือนจะเป็นครีม จะมีความหอมหวานตัดกับความเปรี้ยวของผลไม้ด้านบนก็อร่อยไปอีกแบบ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบพุดดิ้งแนะนำร้านนี้เลยค่ะ สถานที่เที่ยวถัดไปของเราในวันนี้นะคะ ก็คือปราสาทคานาซาวะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเมืองคานาซาวะปราสาทคานาซาวะนับเป็นปราสาทเก่าแก่ที่มีพื้นที่อาณาบริเวณขนาดใหญ่มากแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น ปราสาทแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งห้าแปดสาม และมีการถูกทำลายลงจากไฟไหม้ตัวปราสาทที่เกิดขึ้นหลายครั้งมากๆ ทำให้ตัวอาคารหลายๆส่วนได้รับความเสียหาย และได้มีการบูรณะสร้างใหม่หลายครั้งจนมาถึงในยุคปัจจุบัน และทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศรอบๆปราสาทคานาซาวะที่เก็บมาฝากกันนะคะ สถานที่เที่ยวถัดไปนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลย จะพาเพื่อนๆไปชมสวนที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น มาถึงแล้วค่ะสวนเคงโรคุเอง ซึ่งสวนนี้นะคะนับเป็นแลนด์มาร์คที่โดดเด่นมากๆของเมืองคานาซาวะก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องซื้อบัตรเพื่อเข้าชมสวนด้านในกันก่อนนะคะ ผู้ใหญ่คนละ สามร้อยยี่สิบ เยน เมื่อเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเจอกับบ่อน้ำ ซึ่งต้นไม้สะท้อนอยู่บนผิวน้ำราวกับกระจกสวยงามมากๆเลยค่ะ สวนเคงโรกุเองเป็นหนึ่งในสามสวนที่สวยงามที่สุดในญี่ปุ่น และยังเป็นสถานที่ที่รู้จักกันว่าเป็นสวนที่มีทิวทัศน์ที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นอีกด้วยและสัญลักษณ์ของสวนแห่งนี้ก็คือยูคิซึริ เป็นการขึงเชือกกางออกคล้ายร่มนะคะ จะทำหน้าที่ปกป้องกิ่งไม้ไม่ให้หักจากการรับน้ำหนักของหิมะในฤดูหนาว เพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายธรรมชาติชอบสวนสไตล์ญี่ปุ่นดั้งเดิม ห้ามพลาดเลยนะคะกับที่นี่สวนเคงโรคุเอง เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยงามมากๆ แนะนำเลยค่ะ และนี่ก็เป็นสถานที่เที่ยวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ย่านโรงน้ำชาฮิกาชิจายะ ย่านโรงน้ำชาฮิกาชิจายะ เป็นย่านที่เต็มไปด้วยร้านน้ำชาเก่า สมัยโบราณ มีอาคารเก่าแก่เรียงรายอยู่มากมาย ซึ่งในสมัยเอโดะได้รับความนิยมในฐานะเป็นเขตบันเทิง สามารถชมการแสดงโชว์ของเกอิชาได้ในย่านนี้ ตลอดสองข้างทางในย่านนี้ มีร้านขายของที่ระลึกและร้านคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นสวยๆเรียงรายอยู่มากมาย และเมื่อเรามาถึงย่านนี้แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะพลาดไม่ได้เลยก็คือ ซอฟท์ครีมที่เคลือบด้วยแผ่นทองคำเปลว หน้าตาจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ ร้านที่จุนจะแนะนำนี้นะคะ มีชื่อว่าฮาคุอิจิ ซึ่งร้านนี้นะคะ ส่วนใหญ่สินค้าที่ขายอยู่ในร้านจะเป็นสินค้าที่ใช้ทองคำเป็นส่วนประกอบ เจอแล้วนะคะ สิ่งที่เรากำลังตามหา ซึ่งร้านนี้นะคะ เขาจะโชว์วิธีการแปะทองคำบนซอฟท์ครีมให้เราดูแบบนี้เลย ซอฟท์ครีมเคลือบแผ่นทองคำเปลว ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตของที่นี่ หากเพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยวก็อย่าลืมลองมาทานกันนะคะ และนี่ก็เป็นทริปหนึ่งวันในคานาซาวะของจูน แต่ทริปนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์และกดปุ่มติดตามกันไว้ด้วยนะ แล้วทริปนี้จะพาไปเที่ยวไหนต่อรอติดตามชมต่อคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ